ฉันนึกว่าฉันจะไม่ได้ออกมาอีกแล้ว
โธ่มีหูมีทั้งคน
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ฉันรักคุณค่ะ
เฮ้ย เอากระเป๋าให้เขาดิ ขึ้นไปสิ
นั่นใครคะ
ก็ เพื่อนร่วมงานไหนของคุณไง ขึ้นไปสิ Deal with them.
Don't touch me! Where is Jacoby? I need to talk with Jacoby.
Stop! You will lose her price. Good. You're so beautiful.
Where is Jacoby?
What? Why do you want to talk with me?
No, you. I need to talk with Jacoby.
I'm Jacoby. What is your problem?
ถึงผมจะเป็นแค่เอเย่น แต่ผมก็ไม่อยากจะทำงานพลาดนะครับ ผมถึงจำเป็นจะต้อง QC เองทุกชิ้น
Welcome to my brothel, little girl. Come, let's go. Customers are coming. Let's go.
Dress up in 20 minutes.
เฮ้ย มึงจะร้องไห้ทำไมเนี่ย มึงร้องไปมันก็ไม่ส่งมึงกลับประเทศหรอก
ก็ฉันไม่ได้อยากมาขายตัวนี่
ก็ช่วยไม่ได้ป้าก็โง่เองอะ มึงรีบไปแต่งตัวเหอะ เดี๋ยวอีก 20 นาทีถ้ายังไม่เสร็จอะมันก็มากระทืบเราหรอก
ใครหลอกเธอมา
เขาบอกว่าเขาชื่อจาโคบี้จะพาฉันมาทำร้านอาหารที่นี่ หน้าตาท่าทางเขาก็ดูไว้ใจได้นะ ไม่คิดเลยว่าเขาจะทำกับฉันแบบเนี้ย
รีบไปแต่งตัวก่อนเถอะ เดี๋ยวก็เจ็บตัวหรอก